สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับ Penny Channel นะคะ แล้ววันนี้หนูมากับแม่
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่น้องเพนนีเอลลี่นิดนะคะ จะมาเล่นเกมใน
Livetopia
Livetopia
วันนี้หนูจะพาแม่ไปดูบ้านที่ update วันนี้เป็นบ้านซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มามาดูกันดีกว่าค่ะ
นะ
<sighs> ทุกคนแบบนี้มันช้าไป เราต้องใช้ยานพาหนะสุดพิเศษนั่นก็คือ
เออเออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 
หนู หนูจะอุ้มแม่
ฮะ
หนูจะอุ้มแม่
อะไร <laughs> ขับดีๆลูกขับดีๆ ไปอีกเลนหนึ่งลูก <laughs> อีกเลนหนึ่ง
แล้วแล้วแม่มาบีบคอหนูทำไมคะ หนูหายใจไม่ออก หนูหายใจไม่ออกค่ะ แม่เป็นคน
ระวังนะลูก
แม่มีคนตามเรามา มีคนเขาแย่งที่เราไปกันหมดแล้วเนาะ แม่ แม่ระวังด้วยนะ มีคนที่เขาแอบตามเรามา เยอะ หนู แม่จ๋า เราไม่เจอบ้าน
อ่ะแม่ก็นึกว่าคนนี้เป็นเพนนีซะอีก
ไปแล้วไม่รอแล้วนะ
อ้าว ไปด้วยไปด้วยอ่ะเพนนีกลับมารับแม่ก่อน
นี่ กลับมารับแล้ว
กลับมารับแม่ก่อนเร็ว่
นี
เอาไปด้วยไปด้วยกอดเอว
นี่ แม่แม่เตรียมตัวนะ อย่ากรีดนะคะ อย่ากรีดนะปู
ว้าย
ตาอีเต้ทุกคนมาเสียวมาก อ่ะแม่เราไปหาบ้านยานพาหนะ แล้วก็ไป ไปหาซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่ไงแม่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 เราเราเจอแล้ว นี่คือบ้านซุปเปอร์มาร์เก็ตสุดหรู
โอ้โห ขอเข้าไปด้วยคนได้ไหมเนี่ย
ได้แก
ไหนไหนหนูพาทัวร์บ้านหน่อยสิลูก
ค่ะ อ่ะโอเคมาเร็ว แม่ไม่อยากจะมานั่งชิงช้าตรงนี้หรือเปล่า
นั่งสิจ๊ะ นั่งด้วยกันได้ไหม หรือเขาให้นั่งแค่คนเดียว อ้าวทำไมแม่นั่งไม่ได้ เออ
งั้นลองนั่งอีกที
เออเขาให้แม่แค่ปีน ตรง เออดูแม่ไม่ใช่เจ้าของบ้าน อ๋อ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 
แม่ แม่ตรงนี้หนูเห็นปลาค่ะ มาตรงนี้เร็ว
อือหือ
ปลาแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ย
ปะครับ
ปลาอ้านี่นี่นี่กลับมาก่อนสิ ทุกคนเราเราอยู่ตรงนี้มานานแล้วเราเข้าบ้านกันดีกว่านะคะ โอ้โหแม่แปะแม่
แม่เลยบ้าน
แม่แม่มีตั้งเจ็ดชั้นเนี่ย
โอ้ ไหน
แม่ออกไปก่อน
ชั้นชั้นของกินอยู่ไหนลูก
เอ้ยออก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 ไปก่อนค่ะ ทำไมหนูกดไม่ได้อะคะ แม่ ไปไหน
อ่ะแม่ไปชั้นสี่แล้ว เรียบร้อย
หนูมาชั้นสอง
ไม่นี่มาชั้นสี่สิลูกห้องนอนสวยจังเลย
นี่ร้านไก่ของ มีคุกกี้ อ้าวไม่ใช่คุกกี้
แม่ต้องไปชั้นสองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวแม่เข้าผิดเดี๋ยวนะ อันไหนคือลิฟต์
ชั้นสอง ชั้นสองนะคะ มีเบ็ดตกปลา มีแม่หนูเจอแม่แล้ว ที่หนูทาเป็นแบบนี้เพราะว่าหนูไปซื้อมาแล้วตอนนี้เกิดการผิดพลาดขึ้นก็คือ
คือเออคือ
Robux หนูเหลือยี่สิบห้า Robux
<laughs> เพนนีลูก เราไปชั้นสี่กันไหมวิทำไมอ่ะเขาบอกว่าโดนปล้นน่ะเพนนี อะไรคือโดนปล้น
ให้แม่เราไปชั้นสามกันต่อดีกว่า นี่แม่ชั้นสามมีเก้าอี้เพียบเลยให้นั่งชิลๆแล้วก็มี
อือหือ อือหือ แม่ต้องเต้นใช่ไหม
ใช่ <laughs>
<laughs>
แม่เขาบอกว่ามีสัตว์เลี้ยงมาเพิ่มด้วยล่ะ แม่
เอิบ
หนูเจอไก่นี่คือสัตว์เลี้ยงหนู
เอิบ
ให้อาหารก่อนอาหารมันคือแอปเปิลว่ะแม่
โอ้ กินดีจังเลย
อ่ะมาเร็วแม่
อ้าว เออไก่เข้าลิฟต์เออ
<laughs> เอ็มชั้นสี่มาดูชั้นสี่จ้ะ
นี่ว้า
ชั้นสี่ว้าว
ว
แม่ แม่ห้องน้ำแม่ดูห้องน้ำนี่สิ
ที่สุด
มาเร็ว
ที่สุด ที่สุดของความหรูหรามากจ้าโอ๊ย เปียกพอดีโอ๊ย ออกก่อน
น่าขำมาทุกคน
ไหนลองดูดิ นอนดิ <laughs> สักตัว <laughs> เอาไก่มาอยู่หัวนอนอีกโอ้ วุ่นวาย
มาเร็วไก่
ไหนดูสิ ตู้เสื้อผ้ามีอะไรบ้าง โล่ง โล่ง
แม่ แม่ดู ห้องนี้คือห้อง เป็นห้องน้ำเหมือนกัน
ห้องน้ำ เป็นห้องน้ำแบบว่าห้องสุขา
แม่แล้วตรงนี้เขาก็ให้ ให้ใส่โมเดล
อือหือ ไป ไปชั้นต่อไปกันดีกว่า
มาเร็วแม่ สงสัยอีกสามชั้นต้องลำบากแน่เลย อ่ะมาแล้ว โอ้โห เป็นเก้าอี้นั่งชิวๆเหมือนกัน แม่ ดูรูปนี้ดิ
เพนนี เพนนีคะ
ค่ะ
มีเตาหมูกระทะไหมลูก
เอ่ม
<laughs>
แม่คะแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ไงเราจะนั่งชิวๆมีเตาหมูกระทะ
เอิ่ม หนูไม่เคยมีเตาหมูกระทะนะคะแม่
<laughs> โอเค แม่พูดเล่น อ่ะ ไปชั้นต่อไป
เอิ่มแม่คะ แม่คะรอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
รอไก่หนูด้วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแม่หยุดก่อนหยุดก่อนแม่ แม่อยากได้อะไรไหม
<laughs> ไม่เอาเพิ่งจะฉีดมาโมเดอร์นา ยังไม่ครบสี่สัปดาห์
ไปไปชั้นไปชั้นต่อไปกันดีกว่าแม่ ชั้นที่หก ว้าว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 แม่แม่ดูตรงนี้ดิ
อื ม
แม่มาดูตรงนี้คอมพิวเตอร์อัจฉริยะ
โอ้โห หรูสุด
โหแม่แล้วดูดิ ตรงนี้มีเตียงด้วย
ๆ เล่นดนตรีเลยไม่หลับเลยเห็นไหม <laughs>
ต่อไปชั้นต่อไปกันดีกว่าเพราะชั้นนี้มีแค่นี้อ้อยลืมใส่ฟิลเตอร์คราวนี้เอาเป็นหอยบ้างดีกว่า
นี่ก็ไปเอาเอาไว้อะไรอะคะ โมเดลเหรอ
อือฮึโมเดลแบบโชว์เฉยๆ
ค่ะ ไปชั้นต่อไปเลยค่ะ
ชั้นนี้ชั้นสุดท้ายนะคะแม่ นี่ อ่ะ
โอ้ที่จอดฮอลง เฮลิคอปเตอร์อะ
ใช
บ้านหรูมาก
่
ทำไมหรูขนาดนี้ เออ เออ จะทำอะไรอ่ะ โอ๊ย <laughs> รู้สึกเจ็บๆนิดๆ เอ๊ะ ยังไง พอแล้ว เจ็บนะ
เจ็บ
งั้น อ่า วันนี้ อ่า เดี๋ยวน้องเพนนีก็จะรีวิวบ้านที่นี่แค่แค่นี้เนาะใช่ไหมคะเออค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าใครนะคะ ชอบบ้านแนวสไตล์แบบนี้นะคะ ก็เข้ามาดูได้นะคะ หรือเข้ามาเล่นได้ใน map อะไรนะลูก
Livetopia
Livetopia นะคะ เขา update บ้านใหม่อีกแล้
และถ้าใครอยากเป็นแฟนคลับหนูก็
ว
add หนูมานะคะ
ค่ะปันพัดนะคะ underscore เพนนีค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ แม่บ๊ายบายเขาหน่อย
บ๊ายบายค่ะ